เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพแหมน่ารักมาก ถือว่าเป็นมหัศจรรย์ของโลกก็ได้เลยนะครับ
หืม
เป็นภาพต่อไปนี้นะครับคุณเคยเห็นเต่าเต่าหญ้าไหมเออ
ไม่เคยค่ะ
ดูนะฮะพาไปดูครับในรอบยี่สิบสองปีครับ
ไหนตัวเล็กๆเนี่ยนะ
นี่แหละฮะอันนี้เขาเรียกลูกเต่าหญ้านะครับ เออ
อุ้ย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 
แปดหกสิบแปดตัวครับ
เขาฟักเพิ่งมาจากดินใช่ไหมน่ะจากทราย
ใช่ หกสิบแปดตัวกำลังคืบคลานคืบคลานลงทะเลนะฮะ
อืม
ตรงนี้คือบริเวณศูนย์เฝ้าระวังและติดตามการขึ้นวางไข่ของเต่าทะเลหน้าวัดท่าใส่ตำบลนาเตยอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ แล้วก็นายอำเภอท้ายเหมืองนะฮะพร้อมด้วยผอ.ส่วนส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะครับของสบทสเนี่ยนะฮะแล้วก็หัวหน้าสถานีทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนครับเขาก็ไปตรวจสอบหลุม ไข่เต่าหญ้า แปดสิบเอ็ดหลุมนะครับที่แม่เต่าขึ้นมาวางไข่ไว้ที่หาดบ่อดานเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณจำข่าวนี้ได้เนาะ แม่เต่าเนี่ยมาวางไข่เอาไว้แล้วปรากฏว่าเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาครับ พบว่าหลุมไข่เต่าเริ่มยุบตัวมันก็เป็นสัญญาณว่าอะไรฮะลูกเต่าหญ้าได้ฟักตัวออกจากไข่แล้วก็คลานขึ้นมานะครับใกล้ๆปากหลุมเจ้าหน้าที่ก็รอจนน้ำทะเลขึ้นสูงสุดนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยกันเอาลูกเต่าที่ขึ้นจากปากหลุมเนี่ยนะครับพาไปลงทะเล
โอ
นี่นับจำนวนได้หกแปดตัวครับอ่า
หกแปดตัวนะคะ
หกแปดตัวครับ
เขาเรียกหกสิบแปดค่ะพี่
เออนั่นแหละหกสิบแปดแต่ว่าไข่จริงๆมีแปดหนึ่งฟองนะฮะ
แปดสิบเอ็ดค่ะ
แปดสิบเอ็ดฟองนะครับ
โอ้ฟักหกสิบแปดนะคะก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่
เออ เออ
เออเนี่ยนะคะก็ค่อยกรึบกระดึบกระดึบ
โอ้โหเห็นไหม พอพูดคำว่าแปดปุ๊บมันวิ่งเลยอ่ะวิ่งเลยนะ
<laughs>
โอ้มันวิ่งอ่ะมันไม่ได้คลานนั่นน่ะเออ
คลานเนี่ยเขาเรียกคลานเออ
โอ้โหนะครับเต่าหญ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเต่าสังกะสีนะฮะ
ไปละไปละไปละ
หรือเต่าหญ้าแปซิฟิกนะครับเป็นเต่าทะเลขนาดเล็กมีความยาวเต็มที่
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับกระดองมีสีเขียวมะกอกหรือว่าสีน้ำตาลเกล็ดบนกระดองเนี่ยมีลักษณะซ้อนกันเหมือนกับสังกะสีว่างั้นนะ
อืม อื
ส่วนท้องมีสีเหลืองออกขาวนะครับริมฝีปากสั้นๆทู่ๆคมแข็งแรง
ม อืม โอ้โห ละเอียดยิบ
เออเล่าให้ฟัง
ไปแล้วค่ะ เออ
โอ
เออแต่มันรู้ได้ไงว่าข้างหน้าจะเป็นทะเลเออเนาะสัญชาตญาณเนาะ
้ เออ
รู้ว่าทางไหนเป็นทะเลอ่ะ
อ่ะแปลกไหม
หรือว่าเจ้าหน้าที่ต้องนำร่องให้
ทำไมมัน ทำไมมันไม่เดินขึ้นบกไม่ไม่มีใครนำร่อง
เจ้าหน้าที่นำร่องมั้ง
ผมว่า เขาน่าจะรู้อ่ะ
อืม
เขาน่าจะสามารถเช็คความชื้นสัมผัส
อ๋อสัญชาตญาณของเขา
ยิ่งใกล้น้ำยิ่งมีความชื้นเต่านี่ไม่เคยหลงทางนะคุณรัชนี
อ่า เหรอ
เต่าไม่หลงทางนะ
มีแต่ช้าเฉย
เขาไปช้าจริงแต่เขาไม่หลงทาง
ๆแล้วเคยหลับไหมเต่าเนี่ย
เขารู้ว่าแหล่งน้ำอยู่ตรงไหนด้วยนะ
เต่าเคยหลับไหม
ฮะ
หลับไหมหลับ
เต่าไม่หลับไอ้ที่หลับคือกระต่าย
อื
เออ
ม
ที่หลับคือกระต่าย
เอออ้าว
อืม
ก็ดีค่ะได้เห็นภาพธรรมชาติหาดูได้ยากแบบนี้นะคะก็ดูได้ในเรื่องพลบค่ำ
อืม ครับ
หาดูยากหมดเลยนะคะ
อืม
พิธีกรหน้าตาอย่างนี้ก็หายากค่ะช่องอื่นก็ไม่มีนะคะ
ครับ
มีช่องเรานี่แหละค่ะเอ
ครับ
อ
มันหมายความว่าไง มันจะมีได้ยังไงช่องอื่นเขาจะมีได้ยังไง
หน้าอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย
หน้ายังไงคะ
เออฮะ
หน้ายังไง บอกไปเลย
น่ารัก
เออ
น่าถนอม
ไม่ใช่หน้าเหือกๆนะ
หน้าเหือกบ้านคุณสิ